พี่น้องวรรณภายางมาถ่ารถอยู่ข้างล่าง แวะเบิ่งข้างทางป้า เอาค่ะก่อนฝนสิมาแห้งเนาะค่ะพี่น้อง ป๊าดโง่ยังมีอีกอยู่ค่ะพี่ ป๊าดต้องค่อยๆตัวนี้พี่ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ ป๊าดอลังการ สอง สามเห็นบักตูมกากะว่ามันไข่เห็ดละโงกเหลืองห้าทั้งเทียเนาะ มาไกลไหล วินกับพองตังผู้เดียวจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจวรรณภานี่เด้อค่ะ บ่าวสวงบริมาน้ำค่ะอยู่น้ำลูกน้ำเต่าค่ะพี่น้องเดินทางไกลกะแบ่งหน้าที่กันค่ะพี่น้อง ขอกัน มึงเนี่ย พี่ ใหญ่กว่ากำปั้นผู้เด้อ โอ้ยเห็ดแม่ฮ่องสอนสมบูรณ์คักแน่ โอ้เห็น
ไปยังเนาะ
เห็ดละโงกแม่พุ่นแม่จังได
เอ๊ะ
เขาเจ้าขันไว้นี่แม่ ต้องเอาให้ได้เด้พุ่นน่ะบอกหลายนึง
โอ้ความสามารถพิเศษค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง ชาวแม่ฮ่องสอนและ FC ทุกๆคนค่ะ มาเจอกับวรรณภาพาลุยเด้อค่ะพี่น้อง ต้นตะลุยกับสาวจันแลมอยู่ทั้งเทิงผุนเด้อ <laughs> ลงมาเก็บเห็ด มาจ้าพี่น้อง
ตอนนี้ขาย่างกลับบ้านเด้อจ้า เดินทางออกไปหารถค่ะ แล้วก็เก็บไปนำเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งนำกันข้างทางย่างออกไปหารถนี่สิได้หลายบ่เนาะจ้าเนาะ มาพ้อล่ะค่ะพี่น้อง
อ่ะ พี่น้อง โอ้โหอย่าตกแห้งเด้อตกสำนี่เห็ดพอดี ชุ่มชื่นงาม หนึ่งสองสาม สี่หาอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง ว้าตีลังกาออก อันนี้ไข่มันจ้ะ ไข่พุ่น ไข่ก็จูมพุ่นอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ สาวจันแลมกะลงมาคือกันค่ะพี่น้อง ว้ายกุดกีกิน ละโงกเหลียง เห็ดเพาะนี่ก็จะแก่แล้วมั้งนี่แก่แล้ว เอ้ามาพออีกแล้วค่ะพี่น้องแห้งฝนตกแห้งพอเห็ด อันนี้ก็ปานไข่ไดโนเสาร์ อุ้ย วานลูกกัน ตะกร้อเนาะ นกยุงค่ะ เห็ดยังมาออกน้ำไห้
ไปยังเนาะ
เห็ดละโงกแม่พุ่นแม่จังได
เอ้า
ก็เจ้าขันไว้นี่แม่ ต้องเอาให้ได้เด้พุ่นน่ะ บอกหลายนึง
โอ้ความสามารถพิเศษค่ะพี่น้อง ไปเอาให้พี่น้องเบิ่งแน่พี่วัน
ตึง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 พี่เด้ พี่
เต้นดึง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 เด้อพี่น้อง
แล้วก็พูนสองไข่ แล้วก็พูดหมูนึงเป็นบานบานเลยค่ะ
พี่น้องเห็นบ่ พูนจุ่มหนึ่งอยู่ในเงาใหม่พุ่นเห็นแตาหัวเดี๋ยวมาเมา
แม่นค่ะ
ไป
มาเก็บกันเลยค่ะเนี่ย เอา หลอดมาเอา หลอดมาหามาหาคักๆมาบอกไก่พี่น้องเลย เอาอย่างเดียวค่ะ สองอุ้ยสาม อุ้ยสามพุ่น นี่สิบ่เห็นเบิ่งเด้อ ป้ากับมันเกิดมันก็สิอยู่น้ำกันเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สี่ไข่ค่ะ อยู่นำกันค่ะ สี่ดอกอยู่นำกัน สอง สามเห็นบักตูมกากะว่าแม่นไข่เห็ดละโงกเหลืองห้านังเทียเนาะ มาไกลไหล วินกับพอง ความสูง ต้นตะลุยกับสาวจันแลมอยู่ทั้งเทิงผุนเด้อ <laughs> ลงมาเก็บเห็ด มาจ้าพี่น้องอะ แหกหมานนะคะพี่น้อง โอ้โหอย่าตกแห้งเด้อตกสำนี่เห็ดพอดี ชุ่มชื่นงาม อ่ะแหกหมานกันไปเลยยาวๆ ฝนมาอีกแล้วค่ะ เฮ่เฮ่มาบอกไก่เด้อจ้า เนี่ย พี่น้อง จีนึง โอ้ยแมงกินค่ะบ่เอาเด้อหมานอีกแล้วค่ะพี่น้องพ่อพร เฮ็ดเพิงนกยุงมูใหญ่ค่ะหัวแดงปุรุดปิริดค่ะพี่น้อง ค่ะ พูดยาวไปพุ่นไปพุ่นเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะงามค่ะค่ะพี่น้อง นะ ลบไปตวงอยู่ค่ะ ลบฝนคือคนเนี่ยค่ะพี่น้อง ขาเพิ่น เจ้าบ่กินบ่เขาเจ้าบ่เก็บเขาเจ้าบ่กินเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ยล่มเลย ว้าว นักหลาย ล่มเลยจ้า นะ ตัดข้าวหลายๆค่ะมันเป็นนอนจ้า ป๊าดหมูนี่มึงเนี่ย โอ้โห โดนฝนค่ะพี่น้องหัวแดงปุรุดปิดลิดค่ะ งามคักเนาะ แดงคักแดงแน่ปานเฮ็ดแดงเด้อค่ะพี่น้องหัวเพิ่น งามคัก พอเห็ดตะไคร้เด้อค่ะจีหนึ่ง โอ้ตาหัก สองจีผมต้องค่ะพี่น้อง อยู่น้ำกันย่างมา <laughs> เกือบยันย่างหนี นะ นะ มีอยู่น้ำสาวจันแรม เฮ็ดเพิงเขาตุ๊กตาสาวจันแรมว่ะ โอ้ ขาแม่เดี๋ยวปาดอันนี้ออก แม่งอยากกินเอาปาดแปะแบ่งกัน อยากกินหลายอ่ะแบ่งกันเฮา ขาพุ่น ปาดให้เขากินน้ำค่ะพี่น้อง ละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง สาวจันแรมพอเห็ดเป็นหมู แล้วค่ะ พี่ดอกนึงค่ะพี่น้อง ตกมาว่าเศร้าเด้อค่ะฝน เห็ดผึ่งขมค่ะพี่น้อง โอ้ยสองจุ่มตัวนี้ นอนกินบ่ นอนกินอีหลี นะ กินครึ่งนึง เปียกมาก โอ้มีไข่กำลังดันออก สามไข่คุณค่ะพี่น้อง เอาบ่ได้ดอก น้อยโพดค่ะ ตะไคร้ค่ะพี่น้อง อ้วนตุปุกเลย บานหมูบักใหญ่ค่ะพี่น้องโอ้เขาเจ้าจะแม่นบ่กิน พี่น้องวรรณภายางมาถ่ารถอยู่ข้างล่าง แวะเบิ่งข้างทางป้า หมูนี่แม่ค่ะ ปาด เบิ่งเด้อค่ะ ปาด 1 2 3 4 5 6 7ดอกค่ะพี่น้อง ปาดเอาค่ะก่อนฝนสิมาแห้งเนาะค่ะพี่น้อง ปาดโว้ยังมีอีกอยู่ค่ะพี่ ปาดต้องค่อยๆตัวนี้พี่ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ ปาดอลังการคักเด้อวรรณภาขอเก็บภาพแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง โพดโพคักงามคักงามเนี่ย ไป ก็ว่าอยู่ เมื่อกี้เขาเจ้าบ่กินค่ะข้างถนนถือบ้านกินก็กินบ้านบ่กินก็บ่กิน บ้านบ่กินก็บ่กินเลยเด้อจ้า โอ้ย ทั้งผ่ายางทั้งอหย่างเนี่ยพี่น้องเอ้ยมุนอุยปุยโอ้หักซะเนาะเห็ดข่อยโอ้ โอ้ไปแล้วเนาะไปแล้วเนาะ จัดการผู้เดียวจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจวรรณภานี่เด้อค่ะ บ่าวสวงบ่ได้มาน้ำค่ะอยู่น้ำลูกน้ำเต้าค่ะพี่น้องเดินทางไกลกะแบ่งหน้าที่กันค่ะพี่น้อง ขอกำลังใจในเด้อจ้า ย้อน ความอยากได้อยากมีเนาะค่ะเนาะ จังได้แล่นมาหาค่ะ เห็นเพิ่นได้ก็อยากได้น้ำเพิ่น ขอไปติดตามให้วรรณภา หลายๆในเด้อ พี่น้อง โอ้โห วันนี้ย่างบ่ไกลค่ะพี่น้องโอ้ยอยู่ข้างทางเขาเจ้าคักๆเอาสองจุ่ม งามๆค่ะ เนี่ย นะคะเฝ้าเก็บเลยเด้อค่ะ ฝนมาบึ้มบึ้มแล้ว ตัดลงเลยค่ะพี่น้องโอ้ยหักซะเนาะ โอ้ยออกผู้เดียวคักเนี่ย เนี่ย พี่ ใหญ่กว่ากำปั้นผู้เด้อ โอ้ยเห็ดแม่ฮ่องสอนสมบูรณ์คักเนี่ย ปาดม้วนคัก โอ้ยเอา เต็มสวดจุ่มกุ่มค่ะพี่น้องเอ้ย คักเนี่ย หนึ่งจุ่มอยู่คนเดียว ปานอุลตร้าแมนปานซุปเปอร์แมนมาฝนตก ผลงานจ้าเฮ็ดเผิงเฮ็ดละโงกเป็นหมู่เป็นหมู่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะวรรณภา พาลุยค่ะคลิปหน้าเฮาจังมาพอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ